เอ่อสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการ เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็ไปยืนยันอีเมลนะครับของเกม PointBlank นะฮะสำหรับคนที่ เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเกม pb นะครับเริ่มต้นนะฮะเราพิมพ์ใน Google นะฮะพิมพ์คำว่า pb ไปแล้วก็เข้ามาหน้าแรกนะครับ ปิดหน้าต่างออกไปนะฮะแล้วก็ เจอ ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดเข้าไป แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ สมมุติเรา ไปซื้อ ไอ ดี นะฮะ มาจากพ่อค้า หรือว่า เราไปผ่านกลางกับแอดมินมานะฮะ แล้วก็มาล็อกอิน แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ พอกดเข้าสู่ระบบแล้วเรากดเข้ามาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ข้อมูลครับ แล้วก็ใส่ password ที่เราได้มานะฮะ แล้วเข้ามาที่หน้าตรงนี้นะครับก็ จะเข้าสู่หน้า การแก้ไขข้อมูลนะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขรหัสผ่านฮะตรงช่องรหัสผ่านนี้ ด้านหลัง แล้วก็ใส่รหัสผ่านเดิม ที่ได้มาแล้วก็รหัสใหม่ที่จะเปลี่ยน แล้วก็รหัสใหม่ที่จะเปลี่ยนแล้วก็กดตกลงนะครับส่วนการแก้ไขอีเมลนะฮะเรากดแก้ไขด้านหลังอีเมลได้เลย กดแก้ไข แล้วก็ใส่เมลที่เราจะยืนยันไปนะฮะ ใส่เมลที่เราจะยืนยันไปแล้วก็กดตกลงไปจะขึ้นหน้าให้รอกรอก โอ ที พี นะครับ พอกรอก โอ ที พี เสร็จมันก็จะขึ้นสถานะยืนยันเมล พอยืนยันเสร็จ มันจะมีคำว่ายกเลิกอย่างเงี้ย เรากดยกเลิกตรงนี้ แล้วก็กรอกเมลที่เรา ยืนยันไปอะครับแล้วก็ไปรับ โอ ที พี เหมือนเดิมเหมือนกับขั้นตอนที่เรายืนยันเมลเลย เหมือนกันเป๊ะโอเคขอบคุณนะครับ